เอาละครับแบบว่าวันนี้แบบว่าจะมาเล่นแบบรวบลัดนะครับทุกคนนะครับ <My S 1> เล่นแบบ <boat S 1> ไวรุ่นใจร้อนะครับัวนี้เลยครับยอนนัโรู เดินเข้าไปครับ mm hmm. เร้ส speed หน่อยกิวเข้าไปออี the has been defeated. <laughs> oh, so tired, huh? Uh -huh. The sun power is limitless. My ally defeated. สาคลิปนี้เป็นการแบบว่าเห็นแก่ตัวมากเลยครับคืออัดดันอัดเป้ามังเดียว

เฮ้ย <c oughs> นีก่กิ่งดีเหลือเกินนะไปาหารมาช่วยหน่อยเร็วเฮ,ฮ,ฮ้ยยี่สกีตัวนอนโอ้เกือบไม่รอดครับ

ตามมาตามมาเพื่อนตามมาอ้นี่มันพลังอลไรเหรอสองจุดสามโอ้โหพบชาวลูมาล้วเว้ยโอ้ ยิงรับคืมาแล้วอเไยเพื่อนไปเลยเดี๋ยวเรามีพวกอยู่หน้าๆแล้ว ตาเข้าไปในดงปีนครับนอนเลยเฮ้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 ทำอไรมยเนี้ย เราลงไปทางนี้ดีกว่าเราชัดเลยตามมาชัดเลยไอน้นี่โอ้เจอทีละสอง like

ต้องเปลี่ยนทิศทางการวิ่งทิศทางการวิ่งนั่นแหละไปแล้วครับวิ่งดันเข้าป้อมเลยตอนนี้ไปแล้วครับกองหน้ากองหน้ากองทะลวงฟันเข้าไป ตัวตัวตัวยังไม่มีใครมาตัวตัวเอเอเฮ้ยอ้อ,เ,อ,เ,อเล่นแบบสตไตล์วัยรุ่นใจร้อนครับ <üst publication. S 1> โอ้โชนะถ้าชอบก็กดอย่าลืมกดไลค์และกดซับสไคร้ด้วยนะครับ